ตามประสาแม่
เรามากันที่ ITAMI SKY PARK นะคะ มาลงรถเมล์ตรงนี้ ลงที่ ITAMI SKY PARK เนี่ยแหละ แล้วก็เดินไปอีกสองนาที แต่ว่าหารีวิวไม่มีเลยนะ ไม่ค่อยมีรีวิว แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่า โอเคไหม เดินทางมาจากเอ่อที่อะไรอะ Cup Noodle Museum คือถ้าแบบว่ามาตั้งแต่โดทงบุรีเลยก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าอยู่นะ
เลี้ยวขวา
เดินไปก่อน เนี่ยมันอยู่เดินไปเรื่อยๆแล้วลงไปขวามือเนี่ย ไปได้หรือเปล่า นี่ตรงนี้มีเซเว่นด้วย เรายังไม่ได้เข้าเซเว่นเลยนะเนี่ยทริปเนี่ย จะซื้ออะไรไปกินเล่นปะ
อ้าว
ซื้ออีกแล้ว ซื้อตลอดทางเนี่ย เหนื่อยอยู่นะเนี่ย ผู้โดยสารที่มีวีลแชร์นะคะ สามารถมาได้ <laughs> เข็นกันมาอยู่สอง สองคน <laughs> เนี่ยเดินมา เหมือนจะต้องขึ้นบันไดไปอีกนะ มันไม่มีลิฟต์หรอ เดินประมาณนึงเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักจะห้าโมงแล้วดูดิฟ้าจะมืดแล้วมาสายเกิน จริงต้องมาเร็วกว่านี้นิดนึง แต่อากาศกำลังดีเลย
หมากิน
เย็นเกิน
กิน กินเองเกือบจะหมด
เออ สมูทตี้ ก็อร่อยดีกล้วยไม่รู้ใช่หรือเปล่าอ่ะ แต่เดินขึ้นมาละ <laughs> ขากลับน่าจะมืดน่าจะลำบากอยู่ โอ้ยเรามาสายเกิน วิเห็นรำไร เห็นรำไร เห็นรำไร ใช่ปะวะ ทำไมไม่มี ไม่มีเหมือนที่เคยเห็นเลยอะทำไมไม่ใช่อ่ะ ใช่ปะเนี่ย เครื่องบินกำลังจะออกเธอ เวลามาดูแล้ว ใกล้มากเลย คนมาถ่ายรูปเต็มเลย ขึ้นแล้ว เนี่ยมันเดินมาอีกอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอะแต่มีเด็กอยู่นะ ตรงนั้นนะมีเด็กอยู่
ไหนเด็ก
ใช่แหละ น่าจะใช่นะ
ขอวิ่งไปเลย
เฮ้ย ใช่ป่ะ
ได้ขอวิ่งไปเลย
คือว่าถามคนแถวเนี้ยเขาก็คือไม่รู้ไง เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เลยแบบ
มากันแค่สองคนนะ
เออ เราเดินมากันสองคนอะ
ไม่
กลัวขึ้นมาผิด
ตามหลังไปไม่มีใครตามหลังมาเลย
เออ มันเหมือนมันจะแอบแบบลึกลับนิดนึงใช่ปะวะ
เฮ้ย
นักท่องเที่ยว
เขาเล่น
เออ นี่มีเล่นทรายฉันว่าใช่ ฉันว่าใช่ นี่ไง ใช่
ไหน
ใช่ไง ถึงแล้ว
โอ้
ถึงแล้ว
ยกว่าจะถึง
เออ หนูขึ้นไปเล่นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาปีนกันนี่มาตรงนี้มาตรงนี้ นะเขาปีนไปเล่นตรงนู้นกันอะ
กว่าจะ โอ้ยกว่าจะถึง
นี่ไง มันเป็นแบบว่า นี่เวลามาดูนี้เร็ว
ว้าว
นี่เลย
หยุดหยุด
เนี่ยมันเป็นคล้ายๆแบบบ้าน อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ระวังล้ม เดี๋ยวล้ม มีห้องน้ำ มีอะไร แล้วก็มีเหมือนเป็นสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เอาปวดฉี่ละ เนี่ย โอ้โห ฮัลโหล นี่บ้านแบบบ้านเชือกอะ
ปราสาทเหรอ
เออ เนี่ยมีสไลเดอร์ด้วยเนี่ย
เห็นมาตั้งนานแล้วอ่ะ
เนี่ยเขา หุยเร็ว
ทำไมเร็วจังเลย
ไป เวลาขึ้นไปเดี๋ยวมาคอยตรงสไลเดอร์ <laughs> มันใหญ่อยู่นะ แล้วคือบรรยากาศดีมาก เนี่ย ถือว่าใหญ่เลย เราไม่มีคนเลย เนี่ย ไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็นี่ค่ะ แล้ววิวดี มีเครื่องบินตลอด แต่ว่าเดินทางแบบแอบเหนื่อยนิดนึง คือถ้าเรามาจากใจกลางเมืองอ่ะ มันก็จะค่อนข้างลำบาก นี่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  เนี่ยแล้วเธอดู RUNWay อยู่ตรงนี้
โอ้โหสไลเดอร์ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
โคตรสุดยอด อุ๊ยไอ้สไลเดอร์เนี้ยอยากเล่นไปเล่นกันปะ
เล่น
เขาให้หมามาเล่น อ๋อ เขาให้แค่หกถึงสิบสองขวบ เอาแต่
เออ
ไป ไปยัง
ทำไมสไลเดอร์อย่างนี้
เอ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่ง ไปยัง ไปได้เลยปะ
ไปได้
ลองไปดูดิ
เลือก
เออ มันหมุน ไปได้ปะ ลื่นปะเนี่ย ลื่นปะเนี่ย ไปหา ไปได้ปะเนี่ย โอ้ย ไปแล้ว ว้าย อุ้ย ว้าย อ้าว อ้าว โอ้ย เครื่องบิน หลบ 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 เจ็บตูด เจ็บตูด
หนูหนูไม่เจ็บ
โอ้ย อุ้ยแต่สนุกนะ โอ้ย
แต่สนุกมากอะ
เนี่ย ดูดิดูรางดิ ไปแล้ว ไปคนเดียวแล้ว ไปคนเดียวแล้ว หนูอย่าเอามือเข้าไปในรางนะลูก เออ เอาจับไว้อยู่นั้นอะไปยัง เอาถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสามเอาไปเลย <laughs> เลิศอ่ะ <laughs> ดู คุณพ่อคุณลูกมาแล้วค่ะ โอ้โห ลูกชายเล่นหลายรอบแล้วสนุกมาก <laughs> Three two one โอ้ยทำไมมันเร็วจังเลยทำไมมันเร็ว ทำไมมันเร็วจังเลย เจ็บตูดมาก
อะไร
รองเท้าเธอขูดไหม ทำไมรองเท้าเขามันแบบ โอ้โห เล่นกันแบบโอ้โห ติด RUNWay อะ สุดๆ ปื๊ด
เครื่องบินมาที่นี่
นอกจากเครื่องบินขึ้นแล้วนะคะ ยังมีเครื่องบินลงด้วยเนี่ย เวลาดูเขาจะลงแล้ว สุดยอดมากเลย เนี่ยเครื่องบินลงอ่ะ
เครื่องบินสุดยอด
จะไปหาวิวอย่างนี้มาจากที่ไหนล่ะ
ยอดมาก
ไปแล้วสุดยอด เออเออทำไมเขาลงมามันเร็วอ่ะ <laughs> ซะไป นี่ สนุกเหรอ สนุกสไลเดอร์เหรอ โอ้ยดู อุ้ยตายแล้วเฮียเฮียขึ้นงี้เหรอคะ
ขึ้นไม่ได้อะขึ้นยากอะ
อ้าว อันนี้มันน่าจะเป็นทางลงอ่ะลูก ไปไหนว่าจะจะไปไหนคะ มีห้องน้ำด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบ แต่ตอนนี้ไม่มีถังขยะ เออคันนี้ใหญ่มาก เนี่ยแค่ห้าโมงเองนะ ห้าโมงสิบนาทีเหรอ ใช่ปะเนี่ยใช่ แต่ฟ้ามืดมาก เป็นประเทศไทยนี่หกโมงทุ่มหนึ่งยังไม่มืดขนาดนี้เลย นี่คือแบบมืดมากเลยอย่างกับแบบจะทุ่มแล้วอะ เนี่ยไม่งั้นตรงเนี้ยมันจะเล่นดีมากเลย ถ่ายรูปมาช้าไปนิดนึง ถ่ายรูปไม่สวยเลยอะ เมื่อกี้แอบลงไปแล้วสไลเดอร์ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปตรงนี้ดิ อุ้ยฉันเข้าไปได้ป่าวะ เขาให้ขึ้นปะเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถแบบปีนป่ายเข้าไปข้างในได้ แต่นี่มันน่ากลัว มันเป็นแบบมืดแล้วอะ เนี่ยถ้าเด็กๆมาสนุกมากแน่นอน ตรงนี้ วิวดีมาก เสียดายมาช้าไปเนี่ยวิวมันดีจริงๆ ดู เครื่องบิน ไปยังวะ วิวดีมาก เอายังมาเลยขึ้นมาเลย ก่อนฟ้าจะมืดก่อนจะลาคลิปนี้ไป ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเพราะมันเริ่มมืดแล้วอ่ะ ฟ้ามันมืดระวังนะ จับไว้ นี่อะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้คือต้องดู
โอ้โห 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 โอ้ ไปอ่ะลูกสาว สาวเขาด้วย